สวัสดีครับรักแฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาเป็นไลฟ์นะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอไม่ค่อยชัดนะครับ แกะดอกเหมือนเดิม ทำไปบ่นไปนะครับ มีคนบอก ก็วันนี้ทำดอกไม้ไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็มีหลากหลายแบบนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นลวดลายใหม่ที่ว่ายังไม่เคยทำให้ดูนะครับ เอ๊ะ เคยทำยัง เคยแล้ว แต่ว่าไม่เคยทำให้ดูเป็นไลฟ์นะครับ ก็เริ่มเหมือนเดิมครับ จากขั้นตอนปอก carrot Ladies and gentlemen, we come back with carving again with flower but new design. Okay, somebody is coming delivery. So we will speak with both language, with Thai language and English, so people like worldwide can understanding maybe a little bit. So mostly I show you how to. So first we use the knife, make a line, peel the carrot. Oh, sorry. No live video because it's not good on Samsung phone. It's not good with Facebook. So the picture is not good. It's not clear. It's blur. Blur. ภาพมันจะไม่สวยนะครับ ถ้าทำเป็นไลฟ์ก็วันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอยาวๆนะครับ ทำไมต้องทำเป็นคลิปวิดีโอยาวๆแล้วก็พูดบ่นไปด้วย เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดของเนื้อหาปลีกย่อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็ผู้คนจะได้สังเกตการกระทำของผมแต่ละอย่างนะครับ ถ้าเราสั้นๆแล้วตัดต่อตัดต่อ มันเหมือนกับว่าเราเรียนจากวิดีโอนะฮะ หรือว่าอ่านหนังสือด้วยตัวเอง ซึ่งอันนั้นคุณต้องมีความสามารถพื้นฐานที่เก่งแล้ว So why I make a long video? Because I have to explaining every moment. Just like you in the classroom and you reading the book with your own. If you can read pretty well and then understanding things very easy, you read a book, thousand of book. But why you go to the classroom? Because the teacher will be telling you the answer or Whatever things you need, you can leave the comment below, some question or whatever you need to know about carving carrot, do a flower things that what I show you, so you can do and ask. This is a little bit different. It's not like just carving and you watching for fun, but this is class and show you how to do it. And whoever interesting and really want to learn how to do it, you really want to do it, so keep your eyes on and then do it. เอาละครับ ก็กลับมาเวอร์ชันภาษาไทย Thai version now ทำไมเราต้องทำคลิปยาวๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องอธิบายแต่ละขั้นตอนนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดวิธีการที่บางทีเราดูในคลิปวิดีโอเราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แล้วบางทีการที่ผมทำไปเลยเนี่ย คือคนที่เก่งแล้ว คนที่มีเบสิกพื้นฐานแล้วนะครับ เขาจะไปได้ไวแล้วเขาก็จะจับได้เลย เขาก็จะทำได้เลยเลียนแบบได้เลย แต่สำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับ แนะนำว่าหาคลิปยาวๆ แล้วก็มีคำอธิบายแบบนี้นะฮะ ก็จะได้เก็บไปทีละนิดทีละหน่อย เหมือนเวลาเราเรียนมัธยมนะฮะ เราใช้เวลาหลายต่อหลายปี เก็บความรู้ทีละนิดทีละหน่อย นอกจากความรู้ในหนังสือแล้วนะครับ เราก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นกลุ่มนะครับ อีกหลายอย่างนะฮะ ที่ว่าได้นอกจากในหนังสือนะครับ ผมก็เลยมีไอเดียที่ว่าลองคลิปยาวๆเนี่ย มันน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่มีความตั้งใจจริงๆนะครับ ซึ่งอาจจะฟังผมบ่นไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มันก็จะมีปนๆกับความรู้ที่ว่าผมสั่งสมมาแล้ว เราก็เอามากลั่นกรองเป็นนี่นะครับทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องดูนะครับ ก็สำหรับคนที่เก่งแล้วก็ไปดูเพื่อความสนุกหรือว่าดูเพื่อเกิดไอเดียใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับคนที่ตั้งใจที่ว่าจะทำจริงๆนะฮะ Keep your eye on <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรนะ จับตาดูให้ดีแล้วก็ฟังแล้วก็เก็บทริคที่ผมคอยบอกให้ดีๆนะครับ ก็ดอกธรรมดาธรรมดาเราก็ทำไปหลายอันแล้วนะครับ มุมกล้องอาจจะเป็นแนวๆนี้นะฮะ แต่ว่า คือวันนี้ก็จะมาบอกเรื่องการ combo นะฮะ combo ลายลวดลายเทคนิคต่างๆนะครับ เข้าไปด้วยกันนะครับ ก็คือวันก่อนผมสอนเจาะรูไปนะครับ แล้วก็ทำเป็นแฉกด้วยนะครับ วันนี้เราจะเจาะรูและทำเป็นแฉกนะครับ คือช่วงต้น carrot เนี่ยเราจะทำเป็นดอกธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะแคบและเล็กนะฮะ ไม่สามารถทำลวดลายอะไรได้มากนักนะครับ เหมือนหลายๆดอกที่ผมทำไปนะมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันจะเป็นรูเล็กๆนะเห็นไหมฮะ Okay, today no live video, just the video. And what I show you today, I cut the down part here. So cut it out, cut it out, make a normal flower. So we come in the middle of the carrot now. Then we can make a design with combo design. Last time I was show you like the hole in the middle of the carrot. I'll do it now. I was talking in Thai and English also, then people can learn both of your language. See, we make a very big one, this one. We make a hole like usual. It's gonna take a little bit long, but for sure you can learn a lot. But for some people who can already do it or what, you just skip and do your design or whatever. So now we got all the hole all around, right? Then we make a flower with 5 way, just like normal. And the next one I will be combo. I will make another design on it. So finally we got it. Yeah, it's just the same one like usual. I'll put on here, and then this one, you see the hole is still here. So we make it longer. We cut it all along until the corner. See there? It's much better picture, eh? So we do all around the carrot, and then you see what happened next. ก็ต่อไปนะครับ ผมพูดถึงเรื่องการเจาะรูของคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็รอบนี้ Thai version นะ so ทำลายลากจากตรงปลายของรูนะฮะ ลงมาผ่าให้ขาดถึงระยะที่เราจะเริ่มตัดดอกนะครับ นี่นะฮะ วันนี้น่าจะภาพชัดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะผ่าไปให้ดูเลยนะครับ การจะผ่าแบบนี้นะฮะ ก็ต้องใช้เทคนิคและความชำนาญนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับดอกแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะไม่เหมือนนะฮะ ซึ่งลองดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปพูดไปนะครับ เวลาเราผ่าตรงปลายเนี่ย เราต้อง make sure ให้มันบางจริงๆนะฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะ เราต้องเริ่มเปิด พอเปิดแล้วมันจะเป็นแฉกทันทีเลยนะฮะ นี่นะ ก็จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเวลาผ่าแล้วมันจะเป็นแฉกแบบนี้ไปเลยนะฮะ เหมือนลิ้นงูฮะ นี่ฮะ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย โอเค So for English people now, you need to be extra careful about when you cut in the first start because it's very sensitive. So it's gonna break very easy. You need to do it slowly. Oh fuck, it's broke now. See, it's very hard, but whatever, we try until it finish. So after we cut through, it goes separately on the other way. You see that? But this one is not very good one because we cut, I think it's some dot here. So when we cut through, it's go broke, yeah? It's fine. And the next one is, we do exactly the same. Extra careful. When we cut, it's go separate way, right and left. We cut down like usual, and it's go like that. It look very weak. You need to careful, right? And then in the last one, here we are. It's done now. It look long and something something, but it's combination with the hole in the side, and we cut through, so it's become like this. It look good. It look fine. See? Yeah, it's pretty good. But yeah, we try the next one. We try the next one. Let's see, it will become the same or not. So, or we can look at that. The hole is go smaller. ตอนนี้นะครับ it's Thai version นะตอนนี้นะครับ รูมันเริ่มเล็กลงนะฮะ We cut a bigger hole. We make a bigger hole. ทำรูให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูชัดเจนขึ้นนะครับนี่ฮะเราก็ตัดรูเพิ่มนะครับ พอเราจะขึ้นดอกใหม่ We keep all the same style and then we cut it again. So the first one is a little bit broke on the front. เอาละฮะ we got ตอนนี้ได้รูใหญ่แล้วนะฮะ แล้วไอ้ที่ผ่านี่ก็ยังอยู่นะฮะ ก็จะลองอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ เวลาเราผ่าเนี่ย มันจะแยกส่วนกันไปนะฮะ แต่ว่าเราต้องโฟกัสที่หัวแม่มือให้เราตรงไปเลยนะฮะ So when we cut through from the start, it's go separate way left and right. Yeah, left and right. And we need to focus on the thumb. Make it go through. So not go left or right. So just careful. It's a little harder, but will make your flower different. Oh, it's not that perfect like what we think. Okay, finally got that, but one broke, fell down, but it's fine. It looks something something. โอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะโชว์แค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวใกล้เวลาทำงานแล้วก็กลับไปทำงานกันก่อนนะครับ ก็สำหรับ English version นะครับ Thanks a lot for watching and sharing my video and keep doing it, but never mind, you need to practice a lot and then you need to keep learning things, keep your knowledge and put it all together, make a new style, make your design, and it will be your. Thanks a lot for watching. So see you in next clip. เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ